สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันเช้าวันเสาร์ที่ 24 มกราคมนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มีมากันทั้งหมด 11 เล่มนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานมีดพกพาไซส์เล็ก หรือว่าจะเป็นมีดเชฟมีดครัวได้นะคะ ตรงนี้แต่เป็นไซส์ที่พกพาได้สะดวกขึ้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วถึง 7 นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ มาชมผลงานเล่มแรกกันก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องให้ดูกันก่อนนะคะว่าเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันของเราเนี่ยหายไปนานแล้วนะคะ เป็นเม็ดแบบนี้เลยนะคะ ที่อยู่ในเฟืองของตลับลูกปืนนะคะ ตรงนี้เราก็นำมาผ่าครึ่งนะคะ และก็มาทำมีดพกพาให้พี่ๆได้ชมและก็ได้ใช้กันนั่นเองค่ะ มาดูกับงานเล่มที่ 1 กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเรา ความยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้วสันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2.3 นิ้วและด้าม 5 นิ้วค่ะ ตรงนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา 400 บาทถ้วนค่ะ บริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะสำหรับการเก็บเงินปลายทางคลิปนี้บวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ตรงนี้ก็สนอกสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราค่ะ ความยาวอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ตรงนี้สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะสำหรับงานชุดนี้ก็จะเป็นด้าม 5 นิ้วทั้งหมดค่ะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ เป็นปลอกคอเหล็กแบบนี้ เป็นมีดพกพาไซส์เล็กนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีคุณสมบัติต้านสนิมและก็ความคมค่อนข้างนานนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันของเรานะคะ เป็นงานพกพาที่แบบน่ารักจริงๆนะคะ ตรงนี้ ใช้ซอยได้หั่นได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นมีดพกพาหรือว่าจะเป็นมีดครัวได้ก็ดีค่ะ งานเล่มที่ 3 ของเราค่ะ งานเล่มที่ 3 ของเราความยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้วสันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา 400 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 5 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้วสันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะ งานเล่มที่ 5 ค่ะ งานเล่มที่ 5 ของเราค่ะ ความยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วสันหนา 4 มิล ใบกว้าง 1.5 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 5 ของเรานะคะ งานเล่มที่ 6 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 6.1 นิ้วสันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกัน แต่ความยาวหรือว่าสเปค หรือว่าบางทรงอาจจะ กว้างๆ บางทรงอาจจะแหลมๆนิดนึงนะคะ ก็จะมีหลากหลายทรงอยู่เช่นกันค่ะ ตรงนี้แต่ก็คล้ายๆกันนะคะสำหรับในส่วนของความยาว และมาดูกับงานเล่มที่ 7 กันค่ะ เดี๋ยวต้องจับถือระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าเปิดคมพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้งานเล่มที่ 7 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 5.1 นิ้วสันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเรานะคะ ต้องบอกค่ะว่าเป็นมีดไซส์เล็กน่ารักจริงๆค่ะ ตรงนี้แต่ใช้งานได้จริงอยู่นะคะ ตรงนี้ความคมค่อนข้างดี และก็ต้านสนิมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นเหล็กงานเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ แบ่งปันที่ราคา 400 บาทถ้วนค่ะ บริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางคลิปนี้ต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ งานเล่มที่ 8 กันค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วสันหนา 4 มิลใบกว้าง 1.9 นิ้วและด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็มาต่อกับงานเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ก็จะแบบเชิดๆแอนๆนะคะ ตรงนี้ทรงตามใจพี่ช่างนะคะ ก็เล่มที่ 9 ความยาวอยู่ที่ 7.5 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 9 ของเรานะคะ งานเล่มที่ 10 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 10 ของเราที่เป็นงานพกพางานใช้ในครัวหรือว่ามีดแล่มีดซอยตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ และงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราคือเล่มที่ 11 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 7.1 นิ้วสันหนา 4 มิลใบกว้าง 1.9 นิ้วและด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีดแล่มีดซอยได้นะคะ เป็นมีดพกพาจากเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันแบบนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นงานตีร้อนทั้งหมดนะคะ มาจากที่ตำบลล่องฟองค่ะ เราผลิตมีดกันที่ตำบลล่องฟองจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะ ตรงนี้พี่ๆ FC ท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064 989 2265 เฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ หรือว่าทักแชท add ไลน์สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป จะได้ไม่พลาดในส่วนของงานมีดตีร้อนจากช่างบอยประเสริฐแพรนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ